สวัสดีครับ ขณะนี้เวลา 14:46 นาทีนะครับ ของวันที่ 29 ธันวาคม 2566 ออกจากพิโลกนะครับ เวลา 6 โมงเช้านะครับ มาถึงที่นี่บ่าย 2 กว่านะครับ มาปุ๊บก็มาเข้าสวนมาดูต้นไม้เลยนะครับ ต้นไม้ตอนนี้ให้น้ำอยู่นะครับ แต่ได้มาตรวจดูต้นยางนาแล้วพบว่ามันมี ตัวด้วงมาเจาะนะครับนี่ นะครับ ตัวด้วงมาเจาะนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา มันเข้าไปลึกไหมเนี่ยผมลองแย่ดู ยังเจาะไม่ลึกนะครับ อันนี้ยังเจาะไม่ลึก นี่นะครับนี่เห็นไหมฮะ มันเจาะไม่ลึกนะครับไม่รู้ตัวอะไร เข้าไปแค่นี้เอง เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาชิวท็อกมาฉีดนะครับ เพราะศึกษามาจากหลายๆคลิปเขาบอกว่า ให้ใช้ชิวท็อก ยี่ห้อใดก็ได้มั้งเนาะ